สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวธาตุลมธาตุลมมีมิถุนตุลกุม ประจำวันที่ 16 ถึง 31 ตุลาคม 2568 สำหรับการอ่านดวงอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านแบบ general reading เป็นการอ่านดวงวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ดังนั้นเรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนทั้งหมดขอให้รับฟังเป็นไป ในทิศทางความบันเทิง แล้วก็ขอต้อนรับเพื่อนๆคนใหม่ๆที่แวะเวียนมาช่องนี้ถ้าชอบการอ่านดวงอ่านไพ่สไตล์นี้อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าความรักชาวธาตุลม ครึ่งหลังตุลาคมนี้จะเป็นเช่นไรมาดูกันนะคะ ขอหยิบพลังงานเป็นภาพรวมนะทุกคน แนะนำ ฟังพลังงานภาพรวมไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อย ย่อยเป็นในแต่ละสถานะนะ ฟังไปก่อนนะคะ ฟังเรื่อยๆไปจนจบเลยก็ดีนะ ไม่นานหรอก <laughs> อ่ะ ยังไงนะคะ พลังงานภาพรวมของ ชาวธาตุลม ช่วงจังหวะนี้อารมณ์วู่วามเหมือนกัน แล้วก็มีหลายๆอย่างที่จะต้องจัดการนะคะ บางคนเป็นช่วงจังหวะของการโยกย้ายขยับขยาย แล้วก็เกี่ยวกับในเรื่องของความรักคนที่เกี่ยวข้องก็อาจจะเกี่ยวข้องกันในเรื่องของการงานก็ได้ หรือเพิ่งโยกย้ายมาเนี่ยมันมีในเรื่องของการโยกย้ายการเดินทางการปรับเปลี่ยนนะคะ บางคนดีลกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมราศีธนูลัคนาธนูคนที่อายุน้อยกว่าได้ด้วยนะคะ หรืออิทธิพลของคนเก่าๆอาจจะเกี่ยวข้องด้วย ทีเนี้ย The Fool เนี่ยบางทีเกี่ยวกับความรัก จุดอ่อนของเราเราอาจจะไปคือไม่ได้คิดอะไรมากไงพลาดพลั้งพลาดเผลอนะคะ ก็อาจจะทำให้ตัวเราเองนะเสียใจนะคะ บางทีความกระล่อนปิ้นป้อนความเที่ยวการเอาแต่ใจการเสเพของเราเนี่ยมันก็อาจจะเป็นจุดบอดที่ทำให้เกิดชนวนเกี่ยวกับเรื่องของความรักก็เป็นไปได้ แล้วตัวคุณก็อาจจะไปแพ้ทางกับคนที่เขากระล่อนปิ้นป้อน <laughs> หรือเป็นคนที่รักสนุกไม่คิดผูกพันนะคะ ไปแพ้ทางที่เที่ยวก็ได้หรือคนที่อายุน้อยกว่า หรือแม้กระทั่งในโลกของโซเชียลด้วย ดังนั้นก็ต้องระวังใจตัวเองให้ดีๆนะคะ พอแพ้ทางบางทีมันก็หมายถึงว่า จะนำพามาซึ่งความอกหักหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ มีในเรื่องของความหึงหวงเก็บกอดแล้วก็ในเรื่องของสถานะด้วยนะ ค่ะบางความสัมพันธ์เนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าอยากคุยๆแล้วก็ไม่อยากที่จะเปิดเผยอะไรมากอยากเก็บไว้นะคะ แต่มันมีในเรื่องของความผูกพันที่เกิดขึ้น ความผูกพันบางอย่างมันเกิดขึ้นโดยที่ตัวเราเองก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับบางคนเกี่ยวกับความรักที่เคยเลิกลากันไป ช่วงจังหวะนี้เราอาจจะมีการคิดถึงนะคะหรือว่ามีการได้พูดคุยกันในความรักเก่าเนาะหรือคนเก่าๆเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งๆที่ใจเราอะพยายามที่จะ ไม่อยากโฟกัสนะคะไม่อยากคิดถึงบางคนอาจจะเป็นช่วงจังหวะของการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะคะ ทดลองคุยกับคนใหม่ๆในขณะที่ พยายาม move on น่ะจากความรักเก่าๆสองถ้วยก็มองว่ามีโอกาสพบเจอความรักเจอคนที่ถูกใจเจอคนที่เข้าใจกันและกันทีนี้มาดูในพลังงานของคนที่มีแฟนนะคะว่าความสัมพันธ์ในช่วงจังหวะนี้เป็นยังไงบ้าง มองว่า คนที่มีแฟนเนี่ยก็เข้าใจกันดีนะคะทีนี้แฟนเราก็ลุยเกี่ยวกับเรื่องงานแฟนก็อาจจะมีในเรื่องของการโยกย้ายด้วยหรือเป็นช่วงจังหวะของการขยับขยายมีในเรื่องของการเดินทางหรือระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ บรรยากาศของความรักมีในเรื่องของความห่วงด้วยคือที่ผ่านมานะทะเลาะกันหนักอยู่แม่หมอลืมอ่านตัวนี้10 ดาบมีประเด็นมีดราม่าอะไรที่เกิดขึ้นนะคะความไม่เข้าใจกันที่มันเกิดขึ้นแต่เดี๋ยวจะปรับความเข้าใจกันได้ดูในพลังงานรวมๆนะ เพราะว่ามันผูกพันไงแม่หมอว่าในครึ่งหลังเนี่ยจะเข้าใจกันได้แหละถ้าที่ผ่านมาดราม่าหนักพอสมควรแล้วซึ่งบางทีอะดราม่าจากอะไรนะคะดราม่าจากความ คิดน้อยของเราก็ได้การท่องเที่ยวหรือใครบางคนเอาแต่ใจเที่ยวบ่อย ทำตัวลันลาเป็นเด็กนะคะทำตัวแบบรักอิสระไม่คิดผูกพันเนี่ยมันก็อาจจะสร้างประเด็นดราม่าเสียใจที่มันเกิดขึ้นแล้วตัวเราเองก็อารมณ์ร้อนซะด้วยสินะคะไม่คุยดีๆด้วย ทีนี้มาดูสิว่าตอนนี้เขาคนนั้นรู้สึกกับ ชาวธาตุลมว่ายังไงบ้างนะคะแฟนของชาวธาตุลม ทะเลาะขัดแย้งไม่เข้าใจกัน เขารู้สึกแล้วก็งานยุ่งด้วยเนาะ มีในเรื่องของความพยายามด้วย เขารู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยคุยอะไรกันก็ทะเลาะกันมีปัญหากันนะคะ แล้วตัวคุณก็ขยันเกี่ยวกับในเรื่องของการงานด้วย แล้วบางทีก็หมายถึงการที่เขาจะต้องพยายามในความสัมพันธ์หลายๆอย่างเพื่อคุณนะ เขารู้สึกว่า ความสัมพันธ์เนี่ยมันมีการให้และรับไม่เท่ากันอาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะคะ เขาอยาก พูดคุยกับคุณใหม่นะคะอยากติดต่อสื่อสารพูดคุยเริ่มต้นอยากตกลงอะไรกันใหม่ ต่อมา เขาจะ action อะไรกับ ชาวธาตุลมแฟนของชาวธาตุลมครึ่งหลัง ตุลาคมนี้นะคะเขาจะ action อะไรด้วย King เหรียญอาจจะไม่ได้ action อะไรมากอาจจะนิ่งๆนะคะแล้วก็ดูในเรื่องเงินทองหรือวางตัวเองให้มีคุณค่าแล้วก็มองอะไรที่มันเป็น เกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองการสร้างฐานะ เข้ามาอยู่กันเป็นครอบครัวให้ความเข้าใจกันแล้วก็พัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แต่ ในตัวของ6ไม้คือความสัมพันธ์มันก็พัฒนาขึ้นแหละแต่ในตัว6ไม้อาจจะหมายถึงเขาก็มีภารกิจหน้าที่ที่จะต้องไปทำ อาจจะออกนอกบ้านบ่อยคืออาจจะไม่ค่อยได้เจอเนาะ Queen of Pentacles ยังคงเอาใจใส่อยู่นะคะยังคงดูแลอยู่ บางคนอาจจะดิวกับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ ทีนี้ ในตัวของบทสรุปก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวจะปรับความเข้าใจกันได้ถ้าเป็นความรักที่มีระยะทาง ยังไงก็ผูกพันกันอยู่ดีนะคะยังไม่ห่างหายกันไปไหนระยะทางไม่อาจพรากเราออกไปจากกันได้แต่ทีนี้ในตัวของ The Fool ต้องระวังจุดบอดของเราเนี่ยบางทีเกิดจากการเอาแต่ใจตัวเองรักอิสระหรือทำตัวเป็นเด็กเที่ยวเล่นบ่อยๆนะคะ เที่ยวเล่นจนเกินไปก็ได้มันอาจจะเป็นจุดบอดของเราหรือคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนที่เขายังติดเที่ยวอยู่ยัง เหมือนทำตัวลั้นลา ทำตัวเหมือนไม่มีแฟนอ่ะมันก็เลยอาจจะเป็นประเด็นในเรื่องของความหึงหวงที่จะเกิดขึ้นก็ได้แต่ว่าก็ยังไม่ได้หนักหนาอะไรเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าจากแต่ก่อนเนี่ยมันก็หนักพอสมควรแหละ <laughs> ไม่เราก็เขานะคะเจ็บหนักพอสมควรแหละ ทีนี้มาดูในส่วนของข้อความถ้าเขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณตอนนี้เขาจะบอกว่าอย่างไรแฟนของชาว ธาตุลมนะเขาจะบอกว่าอย่างไร ลืมฉันมันลืมง่ายไหม บางคนทะเลาะกันหนักเนาะเนี่ย คนพิเศษคุณคือคนพิเศษสำหรับฉัน ฉันชอบเวลาที่คุณยิ้มเพราะมันดูน่ารักมาก คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างของฉันโอเค บางคนก็ คือยังไงอะ มันก็อาจจะมีประเด็นอะไรมาก่อนเนาะ มีประเด็นหนักๆเลยแหละ นะคะอ่ะ ต่อมาที่การ์ด Oracle ความรัก ธาตุลมคนมีแฟนจะเป็นเช่นไร ครึ่งหลังตุลาคมนี้นะคะ1ใบได้เป็นใบนี้โอสคูลเรื่องราวเก่าๆเนี่ย อาจจะอยู่ในหัวของคุณเยอะแยะมากมายหรือกับเขาก็ได้นะคะการคิดถึงเรื่องราวเก่าๆเนี่ยมันยิ่งทำให้เป็นทุกข์ หรือทำให้ move on ไม่ได้ ทำให้หลายๆอย่างมันแย่การคิด มากเกินไปเนี่ย คิดย้อนอดีตเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นผลที่ดีเลยนะคะในช่วงจังหวะนี้อ่ะบางอย่างปล่อยไปได้ก็ปล่อยไปเนาะแม่หมอมองว่าคุณน่าจะโดนเขาทำอะไรเจ็บปวดมาก่อนนะคะในตัวของ10ดาบนะ ซึ่งจำเป็นต้องปล่อยวางเนาะ อ่ะทีนี้มาที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ธาตุลมเป็นยังไง ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อาจจะเจอกันบ้างไม่เจอกันบ้างนะคะแล้วก็มีในเรื่องของการโยกย้ายที่ทำงานหรือห่างไกลซึ่งพื้นที่ได้ด้วย หรือบางทีอ่ะคนคนนั้นกับเราก็อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันละนะเขาอาจจะย้ายไปทำงานที่อื่นหรือบางทีเขาเห็นผลประโยชน์ทางอื่นเห็นคนอื่นนะสำคัญกว่า <laughs> เอ๊ยยังไงนะคะ นะความสัมพันธ์มันอาจจะเจอแล้วมันก็ขยับขยายอย่างรวดเร็วนะคะแล้วมันก็ผ่านไปรวดเร็วหรือเปล่ามีในเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องที่ผ่านมาน่าจะทะเลาะกันหนักอยู่10ดาบ คุณก็น่าจะเจ็บปวดพอสมควรแหละนะคะแล้วซึ่งคุณอาจจะไปเจอกับใครก็ได้นะคะซึ่งบางทีเขาอาจจะอายุน้อยกว่าหรือว่าเราไปเจอกันโดยแบบเป็นความรักแบบไม่ได้ตั้งใจอะที่เกิดขึ้นนะ แล้วทีเนี้ย อาจจะไปเจอกันจากที่เที่ยวอะไรก็ได้นะคะมันก็มีประเด็นดราม่าอะไรมาก่อน หน้านั้นด้วยอะ แล้ว The Fool อะบางทีอาจจะเป็นเราก็ได้นะที่แบบเราคิดน้อยนะคะเราชอบเที่ยวชอบเป็นอิสระอย่างเงี้ยไม่ชอบผูกมัดผูกพันใครแล้วเราก็เร่งรีบซะด้วย หลายๆอย่างไม่ทันคิดนะคะว่ามันเกิดผลเสียอะไรที่ตามมานะ เราอาจจะทำให้ใครเสียใจก็ได้แล้วทีนี้เราก็ต้องมานั่งเสียใจในภายหลังในการกระทำของเราที่แบบคิดน้อยไปหน่อยตัดสินใจเร็วไปหน่อยนะคะหรือทำอะไรโดยไม่คิดนะก็มองว่าในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะมีการ ติดต่อกันอยู่นะคะแล้วก็ปรับจูนเข้าหากันในเรื่องของความรัก มันก็ยังคงเป็นอะไรที่ดีอ่ะในครึ่งหลังนี้รักและเข้าใจกัน นะคะผูกพันกันอ่ะมาดูซิว่าตอนนี้เขาคนนั้นรู้สึกกับคุณว่ายังไงบ้าง คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ หรือเขามองคุณเป็นยังไงเนี่ย 5 เหรียญเอ๊ะรู้สึกว่า ตามง้อกันอยู่หรือเปล่ามีการงอนเกิดขึ้นเนาะ หรือว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณด้อยค่าตัวเองอยู่ไหมนะคะ คุณก็ดูเป็นผู้ใหญ่นะคะมีคำปรึกษาที่ดีให้กับเขาดูนิ่งนะคะ แต่แบบเราทั้งคู่เสียความรู้สึกกันอยู่เนี่ย ที่เขามองคุณเนี่ย เหมือนคุณยังยึดติดยัง move on ไม่ได้ยังติดค้างอะไรบางอย่างอยู่นะคะมันคาราคาซังแล้วก็สามไม้ เขารู้สึกว่าคุณไม่สนใจเขาเลยเนี่ย แม่หมออ่านธาตุลมแล้วแม่หมอค่อนข้าง <laughs> สับสนนะต้องขอโทษนะ แม่หมอสับสน อันนี้ธาตุลมนะ เนี่ยอันนี้ที่เขามองคุณก็คือเหมือนคุณน่ะไม่ค่อยสนใจเขาเนี่ยคุณหันหลังให้กับเขาอ่ะคุณมองไปตัวเป้าหมายเหมือนคุณจะไปที่อื่นน่ะแล้วคุณก็เสียความรู้สึกอะไรบางอย่างนะคะ เนี่ย บางคนเกี่ยวข้องกับราศีพฤษภลัคนาพฤษภ หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ เวลาอ่านธาตุลมเราจะมีปัญหา <laughs> เป็นอะไร <laughs> ต้องขออภัย ทีนี้มาดูนะคะว่าเขาคนนั้นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับคุณนะเขาจะ action อะไรกับคุณนะ ปรึกษานะคะมีคำดีๆมาให้คำปรึกษามีบรรยากาศของการดูแลเอาใจใส่กันคำพูดหิวใจกันนะคะแล้วก็ในความสัมพันธ์อาจจะมีการคุยบ้างไม่คุยบ้างนะคะ บางทีก็ไม่สะดวกเนาะแล้วก็ในความสัมพันธ์เขาก็คิดเองเออเองในแบบของเขา มีการที่มาง้อคุณด้วยนะ หรือว่าบางทีน่ะ เขาอาจจะห่างหายไปจากคุณก็ได้นะหรือเราแบบไม่ค่อยได้คุยกันนะในช่วงจังหวะนี้นะแต่ว่ามีอัศวินดาบเนี่ยมันคือใบเนี้ย ตัวเขาอ่ะก็มีอารมณ์วู่วามเหมือนกันนะคะ แล้วก็อยากได้คำตอบหรือว่าอยากแก้ไขปัญหาช่วยคุณหรือว่าถ้าคุณมีอะไรให้เขาช่วยนะบอกเขาได้นะ เขาจะรีบช่วยเหลือคุณในการจัดการนะคะแต่ช่วงจังหวะนี้ก็ดูเหมือนว่า อารมณ์ค่อนข้างร้อนพอสมควรและเร่งรีบนะ ดังนั้นก็มองว่าอาจจะเจอกันบ้างไม่เจอกันบ้าง มันด้วยภารกิจด้วยเนาะบางคนอาจจะดีลกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนหรืออาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมก็เป็นไปได้นะคะ อ่ะต่อมา มาดูในส่วนของบทสรุปเนาะความรัก ธาตุลมคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นเช่นไรนะคะครึ่งหลังตุลาคมนี้ ดูเงียบๆแล้วก็ลุย เป้าหมายนะคะ ดูนิ่ง สามดาบมันมีประเด็นนะ แม่หมอมองว่ามันมีประเด็นคุณอาจจะมีอะไรที่เจ็บปวดที่ใจอยู่ก็ได้กับประเด็นในครั้งนี้นะคะความรักที่ไม่ชัดเจนน่ะมันเหมือนแบบคุณทบทวนกับอดีตอะที่คุณทำผิดพลาดไปหรือว่าคุณอาจจะนึกถึงเรื่องเก่าๆที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วก็ได้นะคะแล้วทำให้คุณมีสติขึ้นหรือทบทวนก็ได้ว่าคุณควรจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ต่อไปหรือแบบควรจะพอแค่นี้นะคะเขาคนนี้มาแล้วก็ไปมาแล้วก็หายคือ ลุยเกี่ยวกับเรื่องงานแล้วก็คนข้างนอกมากกว่าดังนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์มันอาจจะดูนิ่งนะคะพอเราร้องขอไปหรืออะไรไปเขาก็อาจจะพูดคุยกับเราทีนะ แต่ว่ามันเหมือนดูนิ่งอ่ะดูป่วยอ่ะดูเหมือนแบบใครบางคนอยากพักในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะดูแบบดูแย่น่ะ อ่ะสามดาบเนี่ยคุณเจ็บปวดแน่ๆจากการนิ่งการเฉยชาของเขานะคะจากใครคนนั้นหรือสภาวะของคุณก็ได้คุณอาจจะอยากรู้สึกนิ่งๆก็ได้อยากหยุดในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มัน toxic นี้ก็เป็นไปได้นะกับคนคนนี้ มันก็ต้องเปิดเพิ่มเนาะในตัวของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เพราะว่ามันยังเหมือนสับไปสับมาอยู่แบบนี้นะคะแต่ไพ่ถ้วยมันอยู่ตรงนี้แม่หมอก็มองว่าเราอาจจะโฟกัสในตัวของคู่ก็ได้นะเกี่ยวกับความรักก็ได้หรือความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่าเราตัดไม่ขาดสักทีแบบนี้นะคะ บางทีการเริ่มต้นใหม่ของคุณมันอาจจะเป็นเรื่องที่ยากก็ได้ The Fool นะคุณอาจจะไปพลาดพลั้งพลาดเผลอ ไปตกหลุมรักใครบางคนที่เขายังรักอิสระอยู่ยังไม่อยากที่จะมีคู่ยังไม่อยากที่จะคอมมิตกับใครใดๆทั้งสิ้นนะ ดังนั้นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะถ้าเกิดเราทำทุกอย่างเหมือนแฟนเราไม่ได้สถานะสักทีแล้วถ้าคุณอยู่นานจนเกินไปละถ้าคุณมีแรงคุณควรจะถอยออกมานะมันเป็นช่วงจังหวะของการปรับเปลี่ยนได้อยู่นะทุกคนมาดูข้อความสิถ้าเขาคนนั้นมีอะไรอยากจะบอกกับชาวธาตุลมเขาจะบอกว่าอย่างไรคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับคุณ ฉันจะรักและอยู่เคียงข้างคุณเสมอแม้ในช่วงเวลาที่แย่ที่สุดของชีวิตก็ตาม ฉันมองแค่คุณคนเดียว เราเป็นแค่เพื่อนกัน ฉันถูกสร้างมาเพื่อรักคุณ ต่อมาค่ะ การ์ด Oracle นะ ความรักราศีไม่สิความรักของชาวธาตุลมคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ครึ่งหลังตุลาคมนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ ขอหนึ่งใบได้เป็นใบนี้ Poker Face ความรักมันมีความเสี่ยงนะคะ แล้วก็บางอย่าง ยังไม่ต้องมั่นหน้ามั่นโหนก ยังไม่ต้องโชว์ทุกความรู้สึกนะ เพราะบางทีคนคนนั้นที่เราดิวด้วยคุยด้วยอ่ะมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนเร้นอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ ไม่ว่าจะร้ายหรือจะดีก็ตาม ดังนั้น จริงๆก็ต้อง save ต้องเผื่อพื้นที่ให้กับหัวใจให้กับการรักตัวเองไว้ด้วยเหมือนกันเนี่ยสี่เหรียญบอกว่าให้รักตัวเองนะ ใดๆก็ให้รักตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามคุณในทุกความสัมพันธ์นะคุณต้องรอดนะคะ อ่ะต่อมามาที่คนโสดมองตามหน้าไพ่นี้ก็เหมือนว่า เรามีแนวโน้มของการลุยเกี่ยวกับในเรื่องของการงานหรือว่าการเรียนอะไรก็ได้นะคะ แล้วทีเนี้ย ก็อาจจะได้พบเจอความรักไม่เชิงว่าเป็นความรักหรอก ได้พบเจอใครบางคนด้วยความบังเอิญแล้วทีนี้อาจจะมีการสานสัมพันธ์กันอย่างรวดเร็วสานสัมพันธ์ไม่ใช่ไปนอนด้วยกันนะหมายถึงแบบอาจจะมีการแชทคุยอะไรแบบเนี้ยแชทคุยพูดคุยกันทำความรู้จักกันอย่างรวดเร็วก็เป็นไปได้ พบเจอโดยไม่ได้ตั้งใจก็ได้นะ แต่อัศวินดาบเข้ามาก็เหมือนว่าเราอาจจะไปแก้ปัญหาหรือไปทำงานอะไรให้ใครหรือเปล่านะคะ ก็เลยแบบพบเจอ แต่ทีนี้ถ้ามันเร็วเกินไปเนี่ยอันนี้ก็ต้องระวังนะคะ บางทีช่วงจังหวะนี้คิดเร็วทำเร็วตัดสินใจเร็วก็อาจจะพลาดในตัวของ The Fool บางทีมองหลาย ๆ อย่างเป็นบวกไปหมดนะคะ ไม่ได้คิดถึงผลกระทบที่จะตามมา บางคนไปพบเจอใครที่กระล่อนปิ้นปอนคนที่ยังไม่พร้อมที่จะลงเอยอะไรกับใครก็มีนะคะ คือนึกแค่ เรื่องสนุกปัจจุบันไปก่อนแล้วอะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะ แล้วก็ที่ผ่านมาคุณก็อาจจะบาดเจ็บจากคนแบบนี้ลักษณะอย่างนี้ก็ได้แล้วคุณก็แพ้ทางด้วยบางคนอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าก็เป็นไปได้นะที่ผ่านมาเจ็บหนักอยู่พอสมควรเนาะ10 ดาบที่เกิดขึ้นนะ จังหวะนี้ไพ่แนะนำก็คือให้รักตัวเองนะคะถ้าจะมีความรักก็ขอให้สแกนดูให้ดีๆช่วงจังหวะนี้มีเพื่อนใหม่ๆหรือมีเรื่องราวใหม่ๆเข้ามาในชีวิตหรือการเดินทางนะอาจจะทำให้เราได้พบใครพลังงานของคุณนะรู้สึกว่าอยากอยู่เงียบๆนะอยากอยู่โสดๆแบบมีเงินมีทองมีคนคุยอยู่แต่ว่าอาจจะไม่ได้เปิดเผยอะไรใดๆนะคะ แต่ว่า ยังไงเดียแต่ไม่ได้เปิดเผยอะไรใดๆซึ่งบางทีอาจจะเป็นคนรักเก่าของคุณก็ได้หรือคนที่คุณเคยรู้จักก็ได้แล้วก็ในแง่ของความสัมพันธ์คนที่คุณคุยด้วยคุณรู้สึกผูกพันกับเขามากๆนะคะ6ถ้วย ยิ่งคุยยิ่งผูกพัน ความสัมพันธ์เหมือนจะพยายามขยับนะคะหรือบางทีเนี่ยคุณอาจจะมีการคุยกับคนเก่าๆของคุณก็ได้นะ2ถ้วยที่เกิดขึ้นคนโสดก็มีโอกาสที่จะพบเจอคนถูกใจนะคะหรือว่าเราเองนะอยากจะมีความรักแต่ในตัว Temperance เนี่ยบอกว่าอะไรนะการเรียนรู้เนาะการทำความรู้จักกันเนี่ยบางทีช่วงจังหวะนี้พบเจอสิ่งใหม่ๆคนใหม่ๆเข้ามาเติมแบบรวดเร็วแล้วเรารู้สึกแบบว่าชอบรู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่นะ อ่ะทีนี้มาดูพลังงานเพิ่มเติมสิว่า อุ้ย <laughs> ในแง่มุมของความรักมีอะไรเพิ่มเติมให้กับคนโสดบ้างนะคะในช่วงจังหวะของครึ่งหลังตุลาคมนี้สิ่งที่มีเข้ามาแม่หมอลืมบอกกลุ่ม ราศีธนูลัคนาธนูธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนาะอาจจะเกี่ยวข้องกับคุณคนที่อายุน้อยกว่าได้ด้วยนะคะ มีความสนใจดึงดูดกันนะคะอาจจะเป็นในแง่ของธุรกิจก็ได้การพบเจอกันหรือใครบางคนที่โดดเด่น Judgment พบเจอแล้วก็รู้สึกว่าตกหลุมรักเลยนะคะเป็นรักแรกพบ แล้วก็การพบเจอบางคนนะอาจจะเป็นคู่ที่มีวิบากกรรมต่อกันนะคะหรือบางคนนะเป็นความรักเก่าๆที่วนกลับเข้ามา สามไม้มีในเรื่องของคนห่างไกลกันแยกจาก กันหรือแฮงแมนคนเก่าๆมองว่าบางทีคนเก่าๆติดต่อดิวเข้ามานะ คนโสดนะคะแล้วก็ดูเหมือนว่าใจเราอาจจะยังติดอยู่ที่ใครอยู่ยังรอใครอยู่บางคนเป็นประเด็นของรักสามเศร้าเราสามคนบาดแผลที่อยู่ในใจ คุณรอจังหวะเวลาแล้วก็ช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะที่โชคชะตามันเปลี่ยนผันนะคะเปลี่ยนไปนะคะบางที จังหวะชีวิตมันเป็นอะไรที่ มันกำลังขับเคลื่อน แต่สองเหรียญที่เกิดขึ้นเรื่องการเงินการทองก็อาจจะมีผลต่อในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ หรือใครบางคนที่คุณรู้สึกว่าคุณตัดไม่ได้ก็อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้ มันเหมือนแบบจริงๆเราก็ต้อง โยกย้ายหรือเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง แต่ใจเรามันยังไม่เปลี่ยนแปลง เรายัง เหมือนติดใครบางคนโดยที่บางทีเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราติดเขาอยู่นะคะ บางคนก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะเป็นแค่เรื่องผลประโยชน์อะไรหรือเปล่า แต่จริงๆอ่ะใจเรามันติดอะไรอยู่กับคนคนนั้นน่ะ แต่เราแบบ ปฏิเสธตัวเรา แล้วเราก็แบบหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้อะว่าทำไมนะคะ อยากเริ่มต้นรักใหม่อยากพัฒนา แต่หลายๆอย่างดูคลุมเครือเหลือเกิน เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเหมือน เราอาจจะมี คนที่เราเคยดีลอยู่แล้วอะแล้วมันมีประเด็นกันอยู่เนี่ย เรายังรอเขาอยู่นะคะ หรือมันมีประเด็นที่เราไม่เคลียร์ เราทำผิดอะไรต่อเขาหรือเปล่านะคะ ที่มันจำเป็นจะต้องสะสางกันอยู่นะ คนโสดอะ เนี่ยมันก็ยังมีเรื่องเก่าๆที่เข้ามานะคะ แล้วก็ตัวคุณเองก็ยังลังเลสับสนยังเลือกอะไรไม่ได้ แต่แบบสองถ้วยมันก็เหมือนว่าเป็นจังหวะที่ดวงดาวเกี่ยวกับความรักมันค่อนข้างที่จะโดดเด่น ทีนี้มาดูในส่วนของข้อความความรักให้กับคนโสดชาวธาตุลมนะคะ ว่ามีอะไร คือทีนี้พอมันอ่านเป็นแบบเป็นความเป็นธาตุแล้วมันหลายราศีนะ มันก็อาจจะแบบสลับสับเปลี่ยนกันได้เนาะ อย่างเช่นบางราศีก็ดีดีนะคะ บางราศีก็อาจจะไม่ค่อยดี บางราศีก็แบบกลางๆอย่างเงี้ย มันก็อาจจะเป็นพลังงานที่มันถัวเฉลี่ยกันนะคะแม่หมอมองว่าอย่างนั้นนะ มันก็จะไม่ได้ 100% อะไรใดๆนะคะ มันอาจจะแค่ 50-50 เนาะ ก็ฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ มาดูข้อความสีมีอะไรให้กับคนโสดบ้าง ฉันหลงรักคุณ ใครล่ะนะ ฉันตามหาคุณมาทั้งชีวิต เธอไม่ใช่คนที่ฉันเคยตกหลุมรักอีกแล้ว Will you marry me แต่งงานกับฉันนะ มันก็มีประเด็นแบบทั้งคนเก่าคนใหม่นะคะ วนเวียน สลับกันอยู่แบบนี้นะคะ โอเค มาดูในส่วนการ์ด Oracle ความรัก ธาตุลม คนโสดจะเป็นเช่นไรขอหนึ่งใบค่ะ เดท เรื่องเก่าๆ อาจจะยังวนเวียนมาหาคุณอยู่นะคะ หรือบางทีอาจจะเป็นช่วงจังหวะของการจบเรื่องเก่าๆ เพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ก็เป็นไปได้ หรือมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเนี่ย การ move on ของเราเนี่ยกำลังพยายาม move on จากคนเก่าๆ หรือเรื่องเก่าๆ บาดแผลเก่าๆ ก็เป็นไปได้นะคะ มองว่า มันมีการจบอะไรบางอย่างอยู่ ซึ่ง ตัวคุณเหมือนพยายามที่จะจบแหละ นะคะแต่อยากเริ่มต้นใหม่ แต่แบบถ้าเริ่มต้นใหม่โดยที่ยังมีบาดแผลมันก็เหมือนแบบเริ่มต้นแบบไม่แข็งแกร่งไม่แข็งแรงอะ ดังนั้นแบบบางทีความสัมพันธ์จะแบบไปคว้าใครมั่วๆเข้ามาในชีวิตก็ไม่ได้ไปเล่นโซเชียลไปเล่นแอปเดตหรือว่าไปเที่ยวกลางคืนแล้วไปดึง ใครเข้ามาเป็นความสนุกชั่วครั้งชั่วคราวแบบนี้มันก็ไม่ได้นะตัวเราก็รู้แหละว่ามันไม่ได้แต่แบบบางทีเนี่ยเราก็ไปทำแบบนั้นไงซึ่งบางทีแทนที่มันจะกลายเป็นว่าได้เริ่มต้นใหม่ดีๆมันก็ไม่ใช่มันกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เฮลตี้นะคะที่มันจะเกิดขึ้นแล้วก็ซึ่งปัญหาบางอย่างก็กลายเป็นการเพิ่มปัญหาขึ้นมาให้กับคุณอีกที่จะต้องแก้ไข ดังนั้น ช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะที่คุณจะต้องใช้สติของคุณนะคะแล้วก็อยู่กับตัวเองให้มากๆควบคุมหรือทำความเข้าใจกับตัวเองให้มากที่สุดนะเนี่ย มันเหมือนเราจะต้องอยู่กับตัวเองอะต้องความนิ่งมันต้องเกิดจากที่คุณ แล้ว คุณจะ พอคุณนิ่งได้เนี่ยคือชีวิตมันจะไม่เป๋ไงนะคะก็มีโอกาสที่จะพบเจอ คนที่ถูกใจได้เหมือนกันมีคนใหม่ๆเข้ามาเติมแหละแต่เราคิดถึงคนเก่าอยู่ และถ้าไปแค่เที่ยวเพื่อให้ลืมคนเก่ามันก็จะไม่ได้ลืมนะคะมันก็จะได้ปัญหาอะไรมาเพิ่มบางคนก็ไปพลาดพลั้งพลาดเผลอ ไปนอนกับใครไปได้กับใครมาอีกก็ลากปัญหาเข้ามาอีกทีเนี้ย มันเป็นเหมือนความสัมพันธ์ที่แบบมันขาดสติไงแล้วก็ดึงปัญหาเข้ามาเพิ่มดังนั้นความรักก็ต้องใช้สติเหมือนกันนะคะขอให้ชาวธาตุลมมีความสุขสมหวังในความรักแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ